สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถักใบทิวลิปกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ นี่เป็นใบทิวลิปนะคะ ก็จะมีโคนใบนิดหน่อย อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะเป็น ซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ หรือใครจะใช้ไหมพรมก็แล้วแต่เลยค่ะ เลือกเลย เข็มนะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิล กรรไกรนะคะ marker แล้วก็จะมีลวดทำใบนะคะ ใช้เบอร์ยี่สิบหกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มด้วยขึ้นต้นโซ่ สามสิบห้า โซ่นะคะ สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะคะ พอได้ สามสิบห้า โซ่นะคะ เราก็จะถัก X ลงในหลัก หลัก เอ่อ โซ่ที่สองจากเข็มนะคะ X สามหลักนะคะหลักต่อมานะคะ ถัก T ค่ะ T สามหลักนะคะ พันหัวเข็ม ดึงผ่านนะคะ สามหลักค่ะ ถักต่อไปนะคะจะเป็นถัก F นะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ค่ะ ปลดสองปลดสอง ทำทั้งหมดห้าหลักนะคะ หนึ่งหลัก ถัก F ห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า เมื่อได้ห้าแล้วนะคะก็จะพันหัวเข็มสองครั้ง ถักทั้งหมดสิบหกหลักนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง ถักทั้งหมดสิบหกหลักนะคะ มาร์กไปก่อนเดี๋ยว จำไม่ได้ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกพอได้สิบหกแล้วนะคะ ถัก F สามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็ถัก T นะคะ T สองหลัก หลักต่อมานะคะ ถัก X ค่ะ สุดท้ายนี่ถัก X สามครั้งในหลักนี้นะคะ ถัก X สามครั้งค่ะ แล้วเราก็มาถักฝั่งนี้นะคะ X T สองหลักค่ะ ดึงไล่ระดับหน่อยนะคะ ความสูง ก็ถัก F สามหลักนะคะ พันหัวเข็ม สอง สาม ได้ F สามหลักแล้วนะคะ หลักต่อไปเราก็จะพันหัวเข็ม ถัก พันหัวเข็มสองครั้ง สิบหกหลัก เหมือนฝั่งนี้นะคะ ใช้ marker มา นั่นไว้จะได้รู้ว่าเริ่มต้นตรงไหน มันเพราะมันหลายหลัก ถ้าใครอยากจะได้ใบที่มันกว้างกว่านี้นะเราก็พันสามพันสี่แล้วแต่เราเลยค่ะ สองสี่หก แปดสิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก พอได้สิบหกแล้วเราก็จะถัก F นะคะห้าหลัก สี่ ห้า ต่อไปเราก็จะถัก T นะคะ T สามหลัก X สามหลักค่ะสุดท้าย แล้วเราก็จะมา C C กับโซ่โซ่แรกนี่นะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้ มันอยู่ตรงกลางนะคะ โซ่ เราจะทำ โคนใบอย่างนี้นะคะ โซ่ห้านะคะ หรือใครอยากจะได้ยาวกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ ใส่ลวดกัน โซ่โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถัก X ลงในหลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ ห้า เอ็กซ์ แล้วนะคะ หลักที่หนึ่งนี้นะคะเราจะลงที ลงทีทุกหลักเลยนะคะ หลักที่หนึ่ง เริ่มจากหลักที่หนึ่งนี้นะคะถักทีทุกหลักเลยนะคะ ห่วงอันนี้มัน ยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบสี่หลักนะคะ สามสิบสี่หลักมันจะมาถึงหลักตรงนี้เป็นหลักที่เราลงสาม สาม x ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น x กลางนะคะ เราเราจะลง พันหัวเอ่อ T ค่ะ T โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ T ลงในหลักเดิมนะคะ T โซ่หนึ่ง T ลงในหลักเดียวกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นถัก T ค่ะตลอดแถวเลยนะคะ เราจะถัก T ตลอดแถวนี้เลยนะคะ นะคะ ระหว่างนี้เราก็ตัดลวดไปด้วยนะคะ ค่ะหลักสุดท้าย เอะทีหลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาถัก X ลงใน ช่องนี้เลยนะคะถัก X สอง สาม สี่ ค่ะ ห้า x นะคะ แล้วเราก็มา C กับหลักแรกนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จนะคะ ก็มาจัดใบจัดลวดกัน เนี่ยค่ะ ตรงปลายใบอยากให้แหลมเราก็บีบลวดตรงนี้ ก็จะได้ปลายใบที่ แหลมนิดนึงนะคะ ค่ะ ดัดได้ตามใจชอบนะคะ ตรงนี้เราก็ยังสามารถทำ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอ่อ ที่รับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาประกอบดอกใส่ใบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ